มาดูเนื้อข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้คุณเล็กก็สลับกันนะคะ ระหว่างของไหว้ตรุษจีนกับทำอาหารกินเองช่วงโควิดเนาะ เพราะว่าก็อยู่ในสองช่วงที่ใกล้ๆกันเลยนะคะ วันนี้เรามาทำของไหว้ตรุษจีนกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูขนมค่ะ หลายคนคงจะรู้จักแล้วล่ะ ขนมถ้วยฟู ที่บางบางที่ก็ห่างหายไปแล้วนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นกันละ วันนี้คุณเล็กมาช่วยรื้อฟื้นค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยค่ะ เครื่องตีก็ไม่ต้องใช้ค่ะ ใช้แค่ตะกร้อมือเนาะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีข้าวสุกด้วยนะคะ อันนี้คือข้าวสุก ข้าวสวยที่เราหุงเย็นแล้วเนี่ยนะคะ มีน้ำ มีน้ำตาล มียีสต์ แล้วก็มีน้ำมันนิดหน่อยค่ะ แต่มีเคล็ดลับอยู่ตอนท้ายนะคะ เพื่อนๆติดตามดูนะคะ ตอนท้ายจะมีเคล็ดลับค่ะ ทำไงให้ฟูเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็เริ่มจากการเติมข้าวลงไปนะคะ ในโถปั่นเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ จะได้ช่วยให้เครื่องเขาทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็ทำการปั่นให้ข้าวนะคะ เนียนเลยค่ะ ได้จนเนียนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในโถผสมค่ะ จะนำแป้งที่ปั่นได้นะคะ มาอ่างผสมไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แล้วตามด้วยยีสต์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะคนผสมกันจนได้แป้งขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะข้นนะคะ ไม่เอาเหลวๆนะ ถ้าเป็นเหลวๆจะใช้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่เหลวนะคะ เหมือนตอนเราทำเค้กอะค่ะ เป็นเนื้อริบบิ้นเลยเนาะ แล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราแรปนะคะ แล้วก็พักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้แป้งเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะเติม น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเบาๆ แต่ว่าต้องคนให้เร็วๆค่ะ ระหว่างรอ สิบห้า นาทีนี้นะคะ เราก็เอาหม้อไปใส่น้ำต้มรอไว้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะนึ่งบนน้ำเดือดๆนะคะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ตอนนี้ระหว่างรออีก สิบห้า นาทีให้น้ำมันกับแป้งเขาเข้ากันเนาะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นช็อตเด็ดของเราค่ะ ก่อนที่เราจะนำขนมของเราไปนึ่งนะคะ เคล็ดลับก็คือเราจะใส่ผง Enoes ลงไปค่ะ เขาจะเป็นกรดผลไม้อะนะคะ ใส่ลงไปแล้วจะทำให้เพิ่มแก๊สในขนมของเราอะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งซองเลย แล้วก็คนค่ะ ต้องคนไวๆด้วยเนาะ ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็หยอดลงไปในถ้วยเลยค่ะ คุณเล็กใช้ถ้วยพิมพ์ซิลิโคนนะคะ หยอดลงไปให้เกือบเต็มเลยค่ะ ที่เหลือนี่คุณเล็กจะเหยาะสีชมพูลงไปสองหยดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะคะ มีแถมถ้วยกาแฟมาหนึ่งถ้วยด้วยล่ะค่ะ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งเลยค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูผลงานกันค่ะ ว้าว สวยเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอให้เขาเย็นกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อเนาะ สวยเชียวค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ขนมเราเย็นแล้วนะคะ ยังฟูอยู่เลยค่ะ แล้วก็ยังนุ่มอยู่มากเลยด้วย มาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อฟูมากเลยค่ะ แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่า เราทิ้งไว้จนเขาเย็นแล้วแป้งจะแข็งนี่เราก็ไปนึ่งสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ เขาก็จะกลับมานุ่มแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะคะ เราก็จะมักจะใช้ขนมฟูๆแบบนี้แหละค่ะ ไหว้เทพเจ้าและไหว้บรรพบุรุษนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะได้ชีวิตเราจะได้เฟื่องฟูเหมือนขนมค่ะ แต่ฟูสวยมากจริงๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆทำนะคะ ชีวิตเราจะได้เฟื่องฟูเหมือนขนมถ้วยฟูนี้ค่ะ อันนี้สีขาวนะคะ ก็ฟูเหมือนกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณเล็กไว้นะคะ พรุ่งนี้จะมีขนมอะไรมาอวดอีก จะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ